ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เจ๊ปองเล่าเป็นฉากๆค่ะเปิดความลับบุญทรงเชื่อคำโกหกยิ่งลักษณ์ลั่นกูคิดผิดที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ เจ๊ปองกลางบันทึกเล่าเป็นฉากๆค่ะเปิดความลับบุญทรงเชื่อคำโกหกยิ่งลักษณ์หลอกให้ไปติดคุกนะลั่นกูคิดผิดที่สุดในชีวิตแล้ว ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะศาลปกครองสูงสุดได้นัดออกบัลลังก์อ่านคำพิพากษาคดีที่กระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางที่สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ หนึ่งสามห้าทับสองห้าห้าเก้า ลงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการเป็นเงิน สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบแปด บาทค่ะในคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายอนุสรณ์อมรฉัตรร่วมกันยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครกรณีที่ร่วมกันมีคำสั่งดังกล่าวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากศาลปกครองกลางในขณะนั้นเห็นว่ากระทรวงการคลังยอมรับว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายโดยตรงและขั้นตอนการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนความรับผิดทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะในรายการคนดังนั่งเคลียร์นะเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์ตัวแม่การเมืองไทยและก็พิธีกรชื่อดังค่ะได้มีการออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ของคุณทักษิณว่าจะเอายังไงต่อนะโดยมีการพูดถึงคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ค่ะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะโดยบอกว่าเจ๊ปองเนี่ยนะคะเขาก็เล่าบอกว่าได้ยินมานะมีคนไปถามคุณบุญทรงว่าตั้งแต่ก่อนติดคุกจนติดคุกแล้วก็จนออกมาแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรเขาบอกว่าบอกมาเถอะเพราะเราเป็นเพื่อนกันนะคุณบุญทรงก็พูดว่ากูคิดผิดที่สุดในชีวิตแล้วนะพิธีกรก็บอกว่าโอ้โหแต่คำนี้เนี่ยนะเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินจากปากคุณบุญทรงเลยนะเจ๊ปองก็เสริมว่าเออเนี่ยคุณบุญทรงเนี่ยพูดนะไปบอกบุญทรงนะว่าฉันจะพูดไปทั่วทั้งราชอาณาจักรเลยนะคุณบุญทรงก็บอกว่าเออ บอกไปเลยพูดไปเลยนะแล้วก็บอกว่ากูคิดผิดที่สุดในชีวิตแล้วนะนี่กูเขียนไว้เลยนะเจ๊ปองบอกนี่กูเขียนไว้เลยจดไว้เลยนะเพราะว่าปกติก่อนหน้านี้จะได้ยินแค่ว่าขอให้ความลับนี้ตายไปกับตัวเองนะตอนแรกว่ากูพูดไม่ได้นะตอนที่สองก็บอกว่าขอให้ความลับนี้เนี่ยตายไปกับตัวเองตอนนี้ก็กำลังจะโดนยึดทรัพย์นะคุณภูมิสารผลเนี่ยก็กำลังจะโดนยึดทรัพย์แล้วก็มีข้าราชการอีกห้าคนที่ติดไปด้วยนะก็กำลังโดนยึดทรัพย์เหมือนกันนะซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ก็รอลุ้นว่าจะยึดหรือไม่ยึดนะซึ่งวันนี้เนี่ยต้องรอดูกันนะแล้วก็บอกว่ากูเนี่ยคิดผิดที่สุดในโลกแล้วนะคิดผิดที่สุดในชีวิตแล้วตอนนั้นกูเตรียมที่จะไปอยู่ที่พนมเปญเอาไว้แล้วนะแล้วก็ถ้าพาสปอร์ตผ่านเนี่ยบอกกับลูกเมียให้ไปรอที่อังกฤษเตรียมที่ที่อังกฤษเอาไว้แล้วนะเพื่อจะหนีไปอยู่ที่อังกฤษเขาก็บอกว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะก็เชื่อเขาเขานี่หมายถึงคุณยิ่งลักษณ์นะก็ไปยืนรอที่หน้าศาลนะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์บอกว่าพี่คะรอหนูแป๊บหนูใกล้ถึงแล้วค่ะแต่หนูเนี่ยนะอยู่ออกไปแล้วสองวันที่แล้วเนี่ยออกจากประเทศไปแล้วนะหนูถึงสิงคโปร์แล้วหนูอยู่โฟร์ซีซั่นแล้วนะหนูก็เลยออกจากสิงคโปร์แล้วก็ไปที่ดูไบแล้วนะแล้วหนูก็เลยมาทำพาสปอร์ตใหม่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็บอกว่าเนี่ยกูเนี่ยนะคิดผิดที่สุดในโลกแล้วในชีวิตแล้วนะเป็นการที่คิดผิดที่สุดนะอันนี้เนี่ยคุณบุญทรงล่าสุดนะเจ๊ปองก็เล่าไว้อย่างนี้นะนอกจากนี้ค่ะเจ๊ปองยังเล่าบอกว่าคุณบุญทรงเนี่ยแกอยู่ที่เชียงใหม่แล้วแกต้องใส่กำไล อี เอ็ม นะเสร็จแล้วก็ต้องมารายงานตัวคนที่ไปเจอก็จะได้เจอแค่แป๊บๆนะพูดถึงก็วิ่งกลับมาหาเจ๊ปองนะบอกว่านี่เล่าให้ฟังจดไว้เลยนะเจ๊ปองเล่านะเขาบอกว่าเนี่ยจดไว้เลยอยู่ในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสมุดบันทึกของพี่ปองกันเลยทีเดียวนะก็มีการจดแล้วก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนั่นแหละค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ